โป่งด้วยนะแล้วก็เป่าลูกโป่งมาเป่าลูกโป่งแล้วนี่ทำอย่างนี้ด้วยหัวมันส่งสัญญาณแบบอินเดียแดงอ่ะเป็นไฟแบบว่าฉุกเฉินนะ SOS SOS
ขี่ม้าไปด้วยนะ ต้องขี่ม้าไปด้วยนะขี่ม้าไปด้วยเออจะเหมือนมากเลยครับ
ใส่ถุง
ทำเสียงไม่ดีนะ ห้ามเข้าห้ามเข้า
ใส่หมวกขนนกเอาธนูยิงปักหีเมีย
โอ้ย เริ่มอะไรรู้ไหมเริ่มปัญญาอ่อนอีสัตว์ โง่กันทั้งกลุ่มเลยอีควายเอ้ยตอนที่เจ้เอ้ยรู้ไหมตอนที่ติ้งไปไอ้ยุโรปอะสมัยนั้นอะ เมื่อ2-3 ปีที่แล้วอะติ้งมีคดีฟ้องร้องทั้งหมดอะ7
อืม อืม
คดีติ้งเป็นจำเลย7
อืม
คดีอะกูยังไม่เป็นอะไรเลยอีควาย
อืม อืม
วีซ่าก็ยังผ่านให้กูเฉยเลยไม่เป็นไรเลยพี่ดอก
อืมปัญญาอ่อน
ไม่เคยมีศาลไม่ได้ตัดสินกูให้จำคุก อีสัตว์แล้วทำไมอ่ะ
แม่
ได้อีแก่ไปยื่นสถานทูตเว้ย
นั่นแหละ เออนั่นแหละ
ตลกที่ขายอีแก่มึงอย่าลืมไปทำตามแม่มึงบอกนะ ไปสิ ไปโชว์โง่หน่อยเร็ว
ไอ้ฟ้าก็ทำมาแล้วไม่ใช่เหรอก็พากันไปสถานทูตไอแคนาดาของไอ้ฟ้าก็ไปมากัน
เสลอ
ก็นั่นไง
หมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ความเสลอ
ก็ถึงบอกไงว่าถ้าทำไม่ได้ผลแล้วไม่ควรจะเอามาพูดอีกแล้วอายคนวาย
ความเสลอ
โอ้ก็มันโง่อะนะโต
ต้องกูแนะนำว่าคุณต้องเข้าไปบุกสถานทูตแล้วก็จับเป็นตัวประกันอ่ะเออเขาอาจ
มึงต้องไฮแจ็คเครื่องบินเลยต้องไม่อยากไม่ให้กูไป
จะทำให้มึง
ไปหักพวงมาลัยเครื่องบินเลย
มึงต้องโน่นวิ่งแก้ผ้าในสนามบินอ่ะเสร็จแล้วแม่งไปแบบว่าข้ามไอ้ตัว สายการบินที่จะไปบินไปแคนาดาทุกสายน่ะมึงไปยืนประท้วงแก้ผ้าเลยอีแก่
นั่นแหละ
ไปทำ
พอพี่ติ้งกำลังจะขึ้นไปที่
บอกให้เลยบินนี่บอกให้เลยบินสายการบินแคนาดาแอร์ไลน์อะไรนั่นน่ะมึงไปจัดการส่ง
แคนาเดียนแอร์ไลน์
เรื่อง
เนี่ยเลย
แคนาเดียนแคนาดาแอร์ไลน์นั่นน่ะ
พอพี่ติ้งจะขึ้นเกต
ยังไงก็บินตรงของสายการบินประจำของเขาอยู่แล้วไงไปรายงานเลย
พอพี่ติ้ง
ไปรายงานเลย
ผมไม่รายงานพอพี่ติ้งคอยที่
เนิ่น
gate ไอ้จะวิ่งไปวิ่งถอดกระโปรงนั่งเกาหีอยู่กะไม่ให้พี่ติ้งขึ้นเครื่องไงกะก่อความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วก็ไปถึงตรงนู้นนะอีบีแหมาอีบีแหจะให้อีบีแหมาสกัด เข้ามาแล้วตมจับกูมาจับกูข้อหาอะไรคะอีดอก กูด่าคดีอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่เขาให้ พอผ่านเกตเมืองไทยได้แล้วพอถึงที่นู่นขึ้นมาปุ๊บก็ให้แบหีไปเอาหีเปิดขวดโชว์ที่นั่นแหละที่ตมอ่ะสกัดไม่ให้พี่ติ้งเข้าเมือง
ผีเป่าลูกโป่งด้วยนะแล้วก็เป่าลูกโป่งมาเป่าลูกโป่งแล้วนี่ทำอย่างนี้ด้วยหัวมันส่งสัญญาณแบบอินเดียแดงอ่ะเป็นไฟแบบว่าฉุกเฉินนะ SOS
ขี่ม้าไปด้วยนะ ต้องขี่ม้าไปด้วยนะขี่ม้าไปด้วยเออจะเหมือนมากเลยครับ
SOS
ใส่ถุง
เสียงไม่ดีนะ ข้ามข้ามข้าม
ใส่หมวกขนนกเอาธนูยิงปักหีเมีย
โอ้ย เริ่มอะไรรู้ไหมเริ่มปัญญาอ่อนอีสัตว์ โง่กันทั้งกลุ่มเลยอีควายเอ้ยตอนที่เจ้เอ้ยรู้ไหมตอนที่ติ้งไปไอ้ยุโรปอะสมัยนั้นอะ เมื่อ2-3 ปีที่แล้วอะ
อืม
เริ่มอะไรรู้ไหมเริ่มปัญญาอ่อนอีสัตว์ โง่กันทั้งกลุ่มเลยอีควายเอ้ยตอนที่เจ้เอ้ยรู้ไหมตอนที่ติ้งไปไอ้ยุโรปอะสมัยนั้นอะ เมื่อ2-3 ปีที่แล้วอะติ้งมีคดีฟ้องร้องทั้งหมดอะ7
อืม อืม
คดีติ้งเป็นจำเลย7
อืม
คดีอะกูยังไม่เป็นอะไรเลยอีควาย
อืม อืม
วีซ่าก็ยังผ่านให้กูเฉยเลยไม่เป็นไรเลยพี่ดอก
อืมปัญญาอ่อน
ไม่เคยมีศาลไม่ได้ตัดสินกูให้จำคุก อีสัตว์แล้วทำไมอ่ะกูจะออกนอกประเทศไม่ได้
อืม
ยังไม่ทันได้ตัดสินเลยมีสิทธิ์อะไรไหมนี่คะกูไม่ได้หนีไปเลยค่ะอีดอกกูมีที่กูมีบ้านกู มีครอบครัวอยู่ที่นี่จะหนีไปทำไมกูไม่ได้
เขามีภูมิลำเนา
มี
เรื่องราวเช่นนี
มีภูมิลำเนาชัดเจน้นะเพื่อนนะ
เรื่องราวเช่นนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในเป็นครั้งแรกสมัยก่อนที่ฉันอยู่กลุ่มนู้นอ่ะ
ว่า
พวกมันก็อยาก
ผีเป่าลูกโป่งด้วยนะแล้วก็เป่าลูกโป่งมาเป่าลูกโป่งแล้วนี่ทำอย่างนี้ด้วยหัวมันส่งสัญญาณแบบอินเดียแดงอ่ะเป็นไฟแบบว่าฉุกเฉินนะ SOS SOS
ขี่ม้าไปด้วยนะ ขี่ม้าไปด้วยนะขี่ม้าไปด้วยเออจะเหมือนมากเลยครับ
ใส่ขน
ทำเสียงไม่ดีนะ ข้ามข้ามข้าม
ใส่หมวกขนนกเอาธนูยิงปักหีเมีย
โอ้ย เริ่มอะไรรู้ไหมเริ่มปัญญาอ่อนอีสัตว์ โง่กันทั้งกลุ่มเลยอีควายเอ้ยตอนที่เจ้เอ้ยรู้ไหมตอนที่ติ้งไปไอ้ยุโรปอะสมัยนั้นอะ เมื่อ2-3 ปีที่แล้วอะติ้งมีคดีฟ้องร้องทั้งหมดอะ7
อืม อืม
คดีติ้งเป็นจำเลย7
อืม
คดีอะกูยังไม่เป็นอะไรเลยอีควาย
อืม อืม
วีซ่าก็ยังผ่านให้กูเฉยเลยไม่เป็นไรเลยพี่ดอก
ปัญญาอ่อน
ไม่เคยมีศาลไม่ได้ตัดสินกูให้จำคุก อีสัตว์แล้วทำไมอ่ะ
แม่
ได้อีแก่ไปยื่นสถานทูตเว้ย
นั่นแหละ เออนั่นแหละ
ตลกที่ไหนอีแก่มึงอย่าลืมไปทำตามแม่มึงบอกนะ ไปสิ ไปโชว์โง่หน่อยเร็ว
ไอ้พาก็ทำมาแล้วไม่ใช่เหรอก็พากันไปสถานทูตไอแคนาดาไปมาก็ไปมากันหมดแล้ว
เสลอ
นั่นไง
ไม่ใช่เหรอ
ความเสลอ
ก็ถึงบอกไงว่าถ้าทำไม่ได้ผลแล้วไม่ควรจะเอามาพูดอีกแล้วอายคนวาย
ความเสลอ
โอ้ก็มันโง่อะนะโต
ต้องกูแนะนำว่าคุณต้องเข้าไปบุกสถานทูตแล้วก็จับเป็นตัวประกันอ่ะเออก็อาจ
คุณต้องไฮแจ็คเครื่องบินเลยถ้าไม่อยากไม่ให้กูไป
จะทำให้มึง
ไปหักพวงมาลัยเครื่องบินเลย
มึงต้องโน่นวิ่งแก้ผ้าในสนามบินอ่ะเสร็จแล้วแม่งไปแบบว่าข้ามไอ้ตัว สายการบินที่จะบินไปแคนาดาทุกสายน่ะ มึงไปยืนประท้วงแก้ผ้าเลยอีแก่
นั่นแหละ
ไปทำ
พอพี่ติ้งกำลังจะขึ้นไปที่
บอกให้เลยบินนี่บอกให้เลยบินสายการบินแคนาดาแอร์ไลน์อะไรนั่นน่ะมึงไปจัดการส่ง
แคนาเดียนแอร์ไลน์
เรื่อง
เนี่ยเลย
แคนาเดียนแคนาดาแอร์ไลน์นั่นน่ะ
พ
ยังไงก็บินตรงของสายการบินประจำของเขาอยู่แล้วไงไปรายงานเลย
อพี่ติ้งจะขึ้น gate พอพี่ติ้ง
ไปรายงานเลย
ผมไม่รายงานพอพี่ติ้งคอยที่
เนิ่น
gate ไอ้จะวิ่งไปวิ่งถอดกระโปรงนั่งเกาหีอยู่กะไม่ให้พี่ติ้งขึ้นเครื่องไงกะก่อความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วก็ไปถึงตรงนู้นนะอีบีแหมาอีบีแหจะให้อีบีแหมาสกัด เข้ามาแล้วตมจับกูมาจับกูข้อหาอะไรคะอีดอก กูด่าคดีอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่เขาให้ พอผ่าน gate เมืองไทยได้แล้วพอถึงที่นู่นขึ้นมาปุ๊บก็ให้แบหีไปเอาหีเปิดขวดโชว์ที่นั่นแหละที่ตมอ่ะสกัดไม่ให้พี่ติ้งเข้าเมือง
ผีเป่าลูกโป่งด้วยนะแล้วก็เป่าลูกโป่งมาเป่าลูกโป่งแล้วนี่ทำอย่างนี้ด้วยหัวมันส่งสัญญาณแบบอินเดียแดงอ่ะเป็นไฟแบบว่าฉุกเฉิน
ขี่ม้าไปด้วยนะ
SOS
ต้องขี่ม้าไปด้วยนะขี่ม้าไปด้วยเออจะเหมือนมากเลยครับ
SOS
ใส่ผม
ทำเสียงไม่ดีนะ ทำ
ใส่หมวกขนนกเอาธนูยิงปักหีเมีย
โอ้ย เริ่มอะไรรู้ไหมเริ่มปัญญาอ่อนอีสัตว์ โง่กันทั้งกลุ่มเลยอีควายเอ้ยตอนที่เจ้เอ้ยรู้ไหมตอนที่ติ้งไปไอ้ยุโรปอะสมัยนั้นอะ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอะ
อืม
เริ่มอะไรรู้ไหมเริ่มปัญญาอ่อนอีสัตว์ โง่กันทั้งกลุ่มเลยอีควายเอ้ยตอนที่เจ้เอ้ยรู้ไหมตอนที่ติ้งไปไอ้ยุโรปอะสมัยนั้นอะ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอะติ้งมีคดีฟ้องร้องทั้งหมดอะ7
อืม อืม
คดีติ้งเป็นจำเลย7
อืม
คดีอะกูยังไม่เป็นอะไรเลยอีควาย
อืม อืม
วีซ่าก็ยังผ่านให้กูเฉยเลยไม่เป็นไรเลยพี่ดอก
ปัญญาอ่อน
ไม่เคยมีศาลไม่ได้ตัดสินกูให้จำคุก อีสัตว์แล้วทำไมอ่ะกูจะออกนอกประเทศไม่ได้ เออ
อืม
ยังไม่ทันได้ตัดสินเลยมีสิทธิ์อะไรไหมนี่คะกูไม่ได้หนีไปเลยค่ะอีดอกกูมีที่กูมีบ้านกูมีครอบครัวอยู่ที่นี่จะหนีไปทำไมกูไม่ได้กูไม่
เขามีภูมิลำเนา
มี เออ
เรื่องราวเช่นนี
มีภูมิลำเนาชัดเจน้นะ